สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกคลิปนะครับในการ แนะนำวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆที่องค์หลวงปู่ปลุกเสกที่องค์หลวงปู่เมตตาอธิษฐานจิตให้ทางช่องของเราก็จะนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันทุกรุ่นนะครับ ก่อนที่เราจะมารับชมก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักช่องของเรานะครับ ก็คือพี่ตองร้อยเอ็ดที่มอบพระองค์นี้ให้กับกระผมเพื่อทำคลิปวิดีโอเผยแผ่บารมีองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทก็ขอขอบคุณพี่ตองร้อยเอ็ดมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สนใจอยากจะเช่าบูชาวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทท่านสามารถที่จะติดต่อพูดคุยสอบถาม เกี่ยวกับวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาได้ที่พี่ตองร้อยเอ็ด ที่เบอร์โทรนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็ขอนำเสนอเหรียญหล่อฉลุมหาลาภนะครับ ก็เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนที่จำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ ก็อยากจะนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ว่าพระแท้ๆนั้นเป็นอย่างไร ช่องของเราก็จะทำคลิปวิดีโอขึ้นเพื่อที่จะเผยแผ่บารมีองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท และก็อีกทางหนึ่งก็เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ใช้คลิปวิดีโอนี้เป็นความรู้ในอนาคตนะครับ เพื่อ เป็นข้อมูล ถ้าหากมีการทำปลอมทำลอกเลียนแบบขึ้นมาท่านก็จะมีตัวอย่างก่อนที่จะตัดสินใจเช่าหาบูชาวัตถุมงคล ขององค์หลวงปู่ในรุ่นนี้เนื้อนี้ได้นะครับสำหรับ รุ่นนี้นะครับก็เป็นเหรียญหล่อฉลุมหาลาภนะครับ เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เราก็มีรายละเอียดต่างๆนะครับ จุดต่างๆ มุมต่างๆของวัตถุมงคล ของรุ่นนี้เนื้อนี้นะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมหลายๆมุมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้จดจำให้แม่นๆนะครับ ใน วัตถุมงคลขององค์หลวงปู่นะครับ ว่าเหรียญแท้ๆนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เราก็มีรายละเอียดให้ทุกท่านได้รับชมไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังและก็ขอบข้าง ก็ให้ทุกท่านได้จำจุดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้ดตัวยัน พื้นของผิวเหรียญนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านได้สังเกต และจดจำนะครับ ถ้ายังจำไม่ได้ท่านก็สามารถที่จะใช้คลิปวิดีโอนี้เป็นคู่มือก่อนการตัดสินใจเช่าหาบูชาได้นะครับ ช่องของเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอของพวกเราจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยในอนาคตนะครับ ถ้า ทุกท่านได้ รับชม ทุกคลิปนะครับ ท่านก็จะรู้จักในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทอย่างแน่นอนนะครับ เราก็พยายาม รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ทุกรุ่นนะครับ ที่องค์หลวงปู่ปลุกเสกมาให้ทุกท่านได้รับชมกัน เพื่อทุกท่านจะไม่พลาดใน วัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทในรุ่นต่างๆนะครับ ทางช่องของเราก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพวกเราด้วยนะครับ พวกเราก็จะมีคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มาให้ทุกท่านได้รับชมกันเป็นประจำนะครับ ทุกรุ่นที่องค์หลวงปู่ปลุกเสก ทุกรุ่นที่องค์หลวงปู่เมตตาอธิษฐานจิตให้ทางช่องของเราก็จะนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเป็นประจำ ต่อไปเรามารับชม ขอบข้างกันนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญหล่อฉลุมหาลาภเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ ที่จำนวนการจัดสร้าง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ก็อยากให้ท่านได้รับชมนะครับ เพราะว่าขอบข้างขอบตัดก็เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งในการดูวัตถุมงคลในรุ่นต่างๆนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ท่านต้อง รับชม ขอบข้างนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจนะครับว่านี่เป็นพระแท้ๆของ วัตถุมงคลรุ่นนี้เนื้อนี้หรือเปล่านะครับ ท่านต้องดูตัวอย่างพระแท้ๆ แล้วก็ดูขอบตัด นะครับ เป็นสิ่งสำคัญอีกจุดหนึ่งที่อยากจะ ให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับชมนะครับ นั่นก็คือขอบตัดขอบข้างของวัตถุมงคล รุ่นนี้เนื้อนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญหล่อฉลุมหาลาภเนื้อทองแดงเถื่อน ก็อยากจะให้ทุกท่านได้จดจำ ให้แม่นๆ เพื่อจะได้ใช้เป็นประโยชน์ในอนาคตนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องของเรานะครับ พวกเราก็จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเป็นประจำนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ